สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ ในทางช่องยูทูบเนาะค่ะ จะมาพบกับแนวทางมาใหม่ค่ะ มาเริ่มใหม่ขาดหลายงวดของ อ.เพชรกับ ช.ชัยชาญเนาะค่ะ ที่เพิ่นเอามาวางมื้อนี้วันที่ 4 เนาะ กับลาวพัฒนาเนาะค่ะ ครับ ขอบคุณเอฟซีเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะ เว้าบ่ลื่นบ่ไหล เว้าบ่เก่งบ่ม่วนก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ เสียงหังเป็นหวัด ไปเบิ่งแนวทางกันค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นของ อ.เพชรเนาะค่ะ แนวทางของเพิ่น อันขาดส่งหลายงวดอยู่ค่ะพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยเนาะ แต่ประวัติเพิ่นก็เคยเข้าอยู่ค่ะเนาะ ช่องเจ๊ตาก็ช่องใหม่อยู่เนาะค่ะ อันก็บ่ต่อเนื่องปานใดของ อ.เพชร มาเบิ่งโตใหม่กันเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งโตใหม่ของ อ.เพชรกันเนาะ มื้อนี้ลาวพัฒนาเนาะค่ะ ลาวพัฒนาวันที่ 4 เนาะ จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณ อ.เพชรคือเก่านั่นล่ะค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางเนาะ ทางช่องของเจ๊ตาเนาะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง มาลองเบิ่งโตใหม่ของเพิ่นเนาะพี่น้อง ลาวพัฒนามื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งเนาะค่ะ มาลองเบิ่งโตใหม่ของเพิ่น เพิ่นห่างไปโดน เพิ่นว่าเอาใหม่เจ๊ตาว่าซั่น เริ่มใหม่ สูตรใหม่อีกว่าซั่นว่า ก็พิจารณาซอมกันไปเนาะพี่น้อง ชอบก็แคปหน้าจอไว้ค่ะ แคปหน้าจอ มาลุ้นลาวพัฒนาของ อ.เพชรกันเนาะ ตัวใหม่ของเพิ่นวันที่ 4 ก็จะมี วิ่งรูด 6 กับ 0 เด้อค่ะ 6 กับ 0 สองตัวหกหางค่ะ ก็จะมี 60 61 62 80 81 82 ค่ะ ตัวเบิ้ล 66 11 สามตัวสามหางค่ะ 681 680 682 ค่ะ ของ อ.เพชรเนาะ ขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่อง ก็ขอขอบคุณเอฟซีทุกท่านเด้อค่ะ ถึงเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่เนาะ ที่เข้ามากดไลค์ให้เจ๊ตา กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเนาะค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเนาะ พิจารณากันไป เพิ่นจะห่างแหน่ก็เพิ่นก็เอามาให้อยู่ค่ะ เอามาให้อยู่วันที่ 4 เนาะ เพิ่นว่าจะพยายามเอามาให้ทุกงวดดอก บาดนี้เจ๊ตาว่าซั่นเพิ่นว่า บางอย่างนี่ยากธุระหลาย บ่ได้คำนวณ ติดธุระว่าซั่น ขอโทษขออภัยว่าซั่นเพิ่นว่า มื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งเนาะค่ะ นี่ของ อ.เพชร แล้วก็มาตามต่อเบิ่งกันไปต่อของ ช.ชัยชาญคือกันเนาะค่ะ ขาดงวดหลายงวดคือกันค่ะ ประวัติก็เคยเข้าอยู่พี่น้อง ใบเก่าก็มีอยู่เนาะ แต่ว่ามันห่างหลายเนาะ ห่างหลายงวด เจ๊ตาก็เลยบ่ได้เอามาให้เบิ่ง เบิ่งมื้อนี้ล่ะ ใหม่ๆ สดๆ วันที่ 4 มื้อนี้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เริ่มใหม่ ช.ชัยชาญเนาะค่ะ ลาวพัฒนา ตัวเลขเพิ่นก็ให้มาบ่หลายเด้พี่น้อง สองตัวมีอัน โอ้ สามตัวมีสองหางหนึ่ง ของ ช.ชัยชาญ มาเบิ่งวิ่งรูดของเพิ่น จะมี 2 กับ 5 เนาะค่ะ 2 กับ 5 ก็วิ่งรูด สองตัวหกหาง จะมี 27 26 25 59 58 57 ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะเพิ่นก็ 27 ค่ะ แล้วก็ 58 เนาะ สองตัวที่วงกลมให้ ตัวเบิ้ล 55 22 ค่ะ สามตัวสองหางเนาะ 527 558 เอา ถ้าชอบก็จัดค่ะพี่น้อง ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ถ้าชอบแนวทางของ ช.ชัยชาญก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ แคปหน้าจอตามไปลาวพัฒนากันมื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งเนาะ เจ๊ตาก็ขอฝากไว้ในช่องน้อยๆ เพิ่นก็จะพยายามส่งมาให้อยู่ดอกว่าซั่น ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ซั่นดอกว่า เจ๊ตาก็จะเอามาวางให้พี่น้องเอฟซีมาพิจารณากันเนาะค่ะ พิจารณากันต่อของ ช.ชัยชาญเนาะ วันที่ 4 มื้อแลงนี่ค่ะ 2 ทุ่มครึ่ง กราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจในช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะ จั่งใดก็ให้ทุกคนโชคโชคหมานหมาน มื้อแลงโชคดีกันทุกคนเด้อค่ะ หมานหมานกันเนาะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ มีความสุขกัน 2 ทุ่มครึ่งก็ไปเที่ยวลาวพัฒนากันเนาะพี่น้อง โชคดีกันทุกคนเด้อค่ะ คลิปนี้ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีค่ะ